มาคุณพ่อมา
วันนี้คิดไหมว่าจะชนะน็อก
เออ
คิดมาแล้ว
คิดนะ
ขึ้นมาจากไหนจากบ้านเหรอ
ครับ
จากบ้านซ้อมที่ไหนเนี่ย
เป็นปต
โอ้โห ซ้อมที่ค่ายทหารด้วยแสดงว่าพ่อเนี่ยเป็นรั้วของชาติ ใช่ไหมเป็นทหารเนาะ
ครับผม
แล้วไปชนะน็อกเขาชาติไหนเอา
แทงเข่าครับ
ยกไหนเนี่ย
ยกสาม
เฮ้ยยกไหนเนี่ย
ยกสามยกสาม
เอายกสามเหรอ
พูดดังๆกันลูก
โอ้ยเขายกแรกเป็นไงบ้างมันยังจับทางไม่ถูกเลยเรดาร์เนี่ย
ดูเชิงไปก่อน
ฮะ
ดูเชิงไปก่อน
ดูเชิง แม่ดูเชิงสองยกเหรอ
ครับผม
โอ้ยถ้าที่จริงมวยเข่าเนี่ยมันไม่ต้องดูเชิงหรอกมั้งเนี่ย ขึ้นไปก็ใส่เลยใช่ไหมเห็นช่องทางไหมหมดยกสองเห็นช่องทางน็อกไหม
ไม่เห็นครับ
ไม่เห็นเอาแล้วไปน็อกเขาทำไมถึงเข้าไปแทงเขาได้อ่ะ
เขาท้องไม่ดีครับ
โอ้โหรู้ว่าท้องไม่ดีด้วย
ท้องบางท้องบาง
นี่แสดงว่า ดูสองยกนี่รู้ว่าเขาท้องไม่ดีใช่ไหมทัพไทยชนะต่อเนื่องกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
เพิ่งชนะ
ฮะ
ครั้งแรกครับ ไฟเพิ่งแพ้มาแล้วก็มาชนะ
แพ้ใครมาเนี่ย
ฟ้าสว่าง
ฟ้าที่ไหน
ราชดำเนินครับ
ราชดำเนิน
วันนั้นพลิกเท่าไหร่ได้ครับ
21
เอ้า
21
นั่นแสดงว่าเราไปต่ออยู่21
ไปโดนอะไรเข้านะ
ไปยกห้าไปถอยครับ
อ๋อแสดงว่าแพ้ยกห้า
อยากแก้มือไหม
จากแก้
น้ำหนักไหนดีอะครับ
ประมาณ44ก็ได้
4ทีแรกไฟที่จะเจอฟ้าสว่างป่ะ
ครับ
แล้วเขาถอนไปก็เลย
เอา วิชัยมาต่อย
อ๋อมีโอกาสได้เจอกันนะ
ครับ
มีโอกาสได้เจออยากเจออยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
พิกัดเท่าไหร่นะ
44ก็ได้ครับ
44ที่พิกัดเก่งเรานะ
ครับผม
โอ้ย ชกอย่างนี้นะ อนาคตเนี่ยไปไกลแน่นอนนะชอบใครเนี่ยไอ้นักมวยเนี่ยเราเอาใครเป็นต้นแบบเนี่ย
ตะวันฉายครับ
ตะวันฉายเพราะว่าทำไมทรงมันเหมือนกันจังเลยนะ เหมือนตะวันฉายเลย
ครับผม
มีเข่าด้วยมีแข้งด้วยใช่ไหม
ครบเครื่องครบเครื่อง
เอาแล้ว ครบเครื่องต้มยำคุณพ่ออยู่ไหมเนี่ยเอา นะมาเรียกคุณพ่อมาหน่อยไหม มาไหนคุณพ่อมาไหมคุณพ่อบอกว่าไงคุณพ่อบอกว่าไงตามแผนไหมนี่
ตามแผนครับ
ตามแผนเลยไหนคุณพ่ออ้าวคุณพ่อสวัสดีครับผมโอ้ยอดมวยยุทธการ
ครับ
วันนี้บอกลูกไงครับเนี่ย
ก็1-2ครับคุมเกมไปเรื่อยครับกล่าวว่าเร่งยก3 4ก็ใช้ความยาวของเราให้เป็นประโยชน์
โอ้ได้เปรียบรูปร่างด้วย
ใช่ครับก็กะให้เดินยก3 ยก4เดินแทงได้
เอาก็เป็นตามเกมเลยเหรอ
ตามเกมเลยครับ
ยกสามตามแผนเลยนะตกลงลูกนี่เป็นมวยเข่าหรือว่ามวยเตะมวยอะไรเนี่ย
ตามเกม ก็ทำให้เป็นครบเครื่องครับ
อ๋อครบเครื่องนะ มองดูเหมือนตะวันฉายไม่เอาเขาชอบตะวันฉาย
นอก <laughs> ครับก็ครับ
ถ้าคือเป็นต้นแบบเขาเนาะแล้วทำไมไม่เอาพ่อเป็นต้นแบบพ่อยอดมวยเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะทรงด้วยกันไหมกับคุณพ่อทรงด้วยกันไหม
ก็ผมก็ฝีมือครับ
ฝีมือ
ฝีมือครับ
ใครหมดเอาเรียบร้อยพ่อหมดอ่ะ
ครับ
<laughs> ออกลูกมี ชกมวยกี่คนครับเนี่ย
ก็3 คนครับ
สามคนเลยเหรอ
มีทัพหน้า
ทัพหน้า ทัพ
ชนะไปที่แล้วที่ราชดำเนินแล้วมีทัพไทย
นี่ทัพไทยแล้วทัพอะไรอีกครับเนี่ย
ครับ ก็จอมทัพครับ
อ๋อจอมทัพ
ครับ
อ๋อพ่อเป็นนักพ่อเป็นทหารด้วยเนาะก็ต้องมีชื่อพวกนี้เนาะ
ครับ ใช่ครับ
เอาละครับเอาฝากแฟนมวยติดตามลูกหน่อย
ก็ฝาก แฟนมวยครับฝากติดตามแฝดเมืองโอ่งครับทัพหน้ากับทัพไทยแล้วก็ค่ายมวย ส.เปรมบุตรครับ ก็ทำเต็มใจสู้แน่นอนครับ
ครับผม ครับผม